อ่ะเร็วอ่ะ
เดี๋ยวจะ ช่วยกันสองคนดูจะใช้เวลาเท่าไหร่
เริ่มยัง one two three
อันนี้ยังไม่เคยกางมาก่อนอันนี้จะ
พอยังพอยัง ตัวเองไอ้นี่แรงเลยครับเจ็บ
ช้าหน่อย อ่ะ
แรง
หนึ่งสองสาม
อ่ะ ทำ
ปึ๊บ
ทำดิ
เป็น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เชือก
หก เจ็ด
ผมว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเสร็จ
แปด เก้า
โอ้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแบบนี้
12 13
ยาก
14
แค่นั้นแหละ
15 16 17 18
โอ้โห
19
นี่มันล่มชัดๆ
20 21 22 23
24
24 25
25
26
26 27
27
28
8 29
29
30
40เอ้ย
กายมาช่วยยกฝั่งนี้หน่อย
31
แล้ว
สิเดี๋ยวหัก
30
ฐานที่ไหนฐาน
32 33
เจมไอ้พับนี่ขึ้นสิ
31
34
พับขาขึ้น
32
35
ก่อน
33
36
ไม่ต้องเขิน
37
ไม่ต้องเขิน
38 39
ได้ป่ะเรียบร้อย
อ้าว แล้วน้องมันมีไอ้ที่นั่นหรือเปล่า
41 42 43 4
54 วินาที
5
จริงนะ
16 17
ผมไม่ถึง1 นาทีนะ
18
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
49 50
เราไปซื้อ
51เห็นแล้ว 52
เสร็จ เสร็จ
53
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเห็นไหม
เรียบร้อย
ทีนี้เอาผ้าปูได้
54
ไม่เหนื่อย
เสร็จแล้ว
53
หลายคนด้วย
ไม่เหนื่อยเลย
53
น้องเวลาพับเก็บอ่ะ
ครับเก็บก็เท่ากันครับ
นะ
เพราะ
แต่ต้องรู้วิธีใช่ไหมต้องรู้วิธี
ไม่เหนื่อยเลย 54 วินาทีพระการจับได้53 วินาที
หัวดีนะหัวสร้างสรรค์นะ
ประกันนับ